สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีผิวที่แก่ก่อนวัยผิวเหี่ยวๆผิวย่นๆผิวไม่เต่งผิวไม่ตึงผิวไม่มีออร่านะคะทุกคนห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นครีมนีเวียนะคะในส่วนของครีมนีเวียก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้ครีมนีเวียอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะเป็นนมผงที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มนั่นเลยนะคะเราจะใช้ยี่ห้อไหนได้เลยนะคะที่เป็นนมรสจืดนะคะทุกคนในส่วนของนมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยใสไวมากๆเลยนะคะทุกคนเราจะใช้นมผงอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็น baby oil Johnson นะคะใครจะใช้เป็น baby oil Johnson สีไหนได้เลยนะคะหรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนได้เลยนะคะในส่วนของ baby oil Johnson เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้ baby oil อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะสีเขียวก็จะมีวิตามินอ e ที่สูงมากๆเลยนะคะแล้วเขาก็ยังผสมว่านหางจระเข้ลงไปด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาผสม3ตัวนี้เราค่อนข้างเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะทุกคน ให้นมเขาละลายนะคะ ผิวจะนุ่มมากเลยนะคะทุกคนใส่นมเด็กนะคะ แล้วก็จะหอมนมด้วยนะคะเวลาที่เราทำนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะซึ่งน้ำมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่1ช้อนชานะคะทุกคนบีบลงไปเลยนะคะ1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคนสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะเพราะว่าเราใส่น้ำมะนาวนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ถ้าเราใช้ไม่หมดเราเก็บเข้าตู้เย็นได้ไม่เกิน 3-5 วันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราใส่น้ำมะนาวนะคะ กลัวเขาเสียนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ สูตรนี้แปรงไม่เหมาะนะคะ ทุกคนนอกจากหลังช้อนกับมือนะคะ เพราะว่าเขาเป็นครีมนีเวียเขาจะค่อนข้างหนืดนะคะ ให้เรานวดนวดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน บอกเลยผิวเนี่ยฉ่ำโกลมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนพอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ